แม้ว่าการสูญเสียเป็นเรื่องธรรมชาติที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่การสูญเสียคนรักหรือว่าคู่ชีวิตที่ใช้ชีวิตผ่านสุขแล้วก็ทุกข์กันมาหลายสิบปี ก็เป็นสิ่งยากที่จะเผชิญ และอาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากค่ะ และหากคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่กำลังอยู่ในภาวะเช่นนี้ สูงวัยใจแซ่บคลิปนี้นะคะ เรามีคำแนะนำดีๆ ที่จะช่วยให้คุณนั้นสามารถก้าวผ่านความสูญเสียนี้ไปได้ และสามารถกลับมาใช้ชีวิตต่อหรือหากคุณเป็นคนที่เคยผ่านสถานการณ์เช่นนี้มาก่อน เราก็อยากชวนคุณมาบอกเล่าวิธีการที่คุณเนี่ยได้เรียนรู้ เพื่อช่วยเหลือและก็ให้กำลังใจผู้ที่กำลังสูญเสีย ให้สามารถก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาอันยากเย็นนี้ไปด้วยกันค่ะ ก่อนไปติดตามชมนะคะ ท่านที่ชมผ่าน Facebook ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ และท่านใดที่รับชมผ่าน YouTube ค่ะ ช่วยกด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เราตั้งใจแล้วก็คัดสรรมาให้ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ชีวิตคู่คือการที่คนสองคนได้ใช้เวลาร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาจนกลายเป็นความผูกพันนะคะ ฉะนั้นถ้าในวันหนึ่งคู่ชีวิตของเราต้องจากไปก่อนอย่างไม่มีวันกลับ คนที่ยังอยู่เนี่ยจะทำใจแล้วก็ยอมรับกับความจริงที่เกิดขึ้นได้อย่างไร ลองมาดูคำแนะนำ10 ข้อนี้กันค่ะ 1. ต้องตั้งสติและทำใจยอมรับกับการสูญเสียค่ะ แม้ว่าการยอมรับจะเป็นสิ่งที่เจ็บปวด แต่หากคุณยังหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนะคะ ความเจ็บปวดนี้ก็จะไม่ได้รับการเยียวยา การยอมรับเหตุการณ์จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดอารมณ์เศร้าโศกที่ผิดปกติ หรือว่าการเป็นโรคซึมเศร้าได้ค่ะ 2. อนุญาตให้ตนเองอยู่กับความอ่อนแอทางอารมณ์ค่ะ ความโศกเศร้าที่เกิดจากความสูญเสียเป็นสิ่งปกตินะคะ คุณต้องอนุญาตให้ตนเองเนี่ยรู้สึกและระบายความรู้สึกต่างๆ นั้นอย่างอิสระ ไม่ควรหลอกตัวเองว่าควรจะเข้มแข็งหรือว่ากดดันตัวเองว่าเราเนี่ยควรจะโศกเศร้าได้แค่ไหนและใช้เวลานานเท่าใดนะคะ การพูดเล่าความคิดภายในใจแล้วก็ร้องไห้คร่ำครวญตามความต้องการที่แท้จริง ก็เป็นสิ่งที่คุณควรทำ เพราะสิ่งนี้จะช่วยให้เราเนี่ยทุเลาความเจ็บปวดลงได้ค่ะ 3. ระบายความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับคนที่คุณไว้ใจค่ะ หลายคนที่อยู่ในระยะซึมเศร้ามีแนวโน้มที่จะแยกตัวและเก็บความรู้สึกต่างๆไว้กับตัวเอง การได้พูดคุยกับคนที่เราเนี่ยไว้ใจและพร้อมที่จะเข้าใจจะช่วยให้เราสามารถปลดปล่อยความรู้สึกเจ็บปวดนี้ค่ะ หากคุณพบความยากลำบากในการสื่อสารกับบุคคลรอบข้าง และไม่สามารถจัดการความคิดและความรู้สึกที่อ่อนแอสับสนนี้นะคะ การไปปรึกษากับจิตแพทย์ หรือว่านักบำบัด หรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ได้ค่ะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่อาจจะต้องทำนะคะ 4. สร้างแนวคิดเชิงบวกเกี่ยวกับการสูญเสียค่ะ ความคิดเป็นบวกจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างความคิดเชิงบวกเช่น การสูญเสียครั้งนี้เนี่ยทำให้คนที่เรารักไม่ต้องอยู่กับความทุกข์ทรมานอีกต่อไปแล้วนะคะ หรือแม้ว่าเขาจะจากเราไปแล้วชีวิตของเรายังคงดำเนินต่อไป แต่เขาเนี่ยจะยังคงอยู่และเป็นส่วนหนึ่งที่ดีในใจของเราและในใจของทุกๆคนที่เขารู้จักค่ะ และคนที่เรารักคงจะมีความสุขถ้าเราจะตั้งใจสานต่อความฝันหรือสิ่งดีๆที่เขาได้สร้างเอาไว้ค่ะ 5. เลือกจัดเก็บภาพและเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับบุคคลอันเป็นที่รักไว้ในความทรงจำค่ะ เรื่องราวและประสบการณ์การใช้ชีวิตร่วมกันของเรากับคู่ชีวิต อาจจะมีทั้งส่วนที่ดีและก็ส่วนที่ไม่ดีนะคะ เราควรเลือกที่จะสร้างความทรงจำจากสิ่งที่เราและเขามีความสุขร่วมกัน การจมอยู่กับความรู้สึกผิดประสบการณ์ที่เป็นทุกข์และยึดติดกับความคิดอยู่กับสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ ไม่สามารถช่วยให้เรานั้นหลุดพ้นกับความเจ็บปวดได้ค่ะ 6. แสดงออกถึงความโศกเศร้าเสียใจอย่างสร้างสรรค์ค่ะ การแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ทำในสิ่งที่เราถนัดหรือว่าสนใจนะคะ เช่น อาจจะวาดภาพ แต่งกลอน แต่งเพลง จัดทำสมุดภาพ และเขียนบันทึกความประทับใจที่มีต่อคนที่เรารัก จะทำให้เราเนี่ยสามารถเผชิญหน้าและปลดปล่อยความเจ็บปวดได้ง่ายขึ้น ลองทำดูนะคะ 7. ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเอง ความโศกเศร้าไม่เพียงแค่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตใจเรานะคะ แต่ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราด้วยค่ะ หลายคนค่ะมักเกิดอาการปวดศีรษะ ร่างกายอ่อนล้า หายใจขัดก็มีค่ะ บางท่านก็อาจจะความดันผิดปกติหรืออาหารไม่ย่อย ฉะนั้นนะคะ เราจึงควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะ นั่นก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่มีประโยชน์ งดเว้นการดื่มสุราและใช้สารเสพติดเพื่อปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกค่ะ 8. ทำในสิ่งที่เรารักและมีความสุข เมื่อเกิดการสูญเสียนะคะ เราอาจจะติดอยู่กับความเศร้าโศกทุกข์ใจค่ะ จนลืมนึกถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการ ฉะนั้นเราจึงควรที่จะให้พื้นที่และให้เวลากับตัวเองเพื่อทำในสิ่งที่เรารักและเราก็มีความสุข เช่น เล่นกีฬา ทำอาหาร ท่องเที่ยว หรืออื่นๆอะไรก็ได้ที่เรารักนะคะ ควบคู่ไปกับการจัดการความคิดและก็ความรู้สึกด้านลบที่มีค่ะ 9. การเข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆที่จัดขึ้นเพื่ออำลาบุคคลอันเป็นที่รัก พิธีกรรมหลังการสูญเสียเช่นงานศพ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลเปรียบได้กับเครื่องมือสำหรับการเยียวยาจิตใจ และเป็นการแสดงออกซึ่งความเคารพรักต่อบุคคลอันเป็นที่รักของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ การที่เราต้องดูแลจัดการงานต่างๆและพบปะเพื่อนฝูงญาติมิตรจะช่วยสร้างกระบวนการผ่อนคลายความเศร้าโศกเสียใจค่ะ และนำมาซึ่งกำลังใจ และจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถนำตนเองกลับมาใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติสุขได้ดีขึ้นค่ะ 10. ทำในสิ่งที่คุณเคยฝันไว้ว่าจะทำ หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงระยะเวลาหนึ่งไปแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะเปิดโอกาสให้กับตัวเราเองได้มีชีวิตที่น่าตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ หากเราเคยฝันไว้ว่าเราอยากจะเป็นอะไรหรืออยากจะทำอะไร เช่น เราเคยอยากจะเป็นจิตรกร เราเคยอยากจะเป็นนักดำน้ำ หรืออะไรก็ตามค่ะที่เราเคยฝันเอาไว้ จงมุ่งมั่นทำความฝันของเราเนี่ยให้เป็นจริงค่ะ และตระหนักไว้เสมอนะคะว่าเราอยู่เพียงคนเดียวเราก็สามารถมีชีวิตที่มีสีสันได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตอมทุกข์เหมือนเป็นภาพขาวดำไว้ตลอดไปค่ะ คำแนะนำทั้ง 10 ข้อนี้หากเรายังไม่สามารถทำได้ในทันทีก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ค่อยๆให้เวลากับตนเองที่จะฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่หากทำตามวิธีต่างๆแล้วยังรู้สึกเจ็บปวดแล้วก็เศร้าโศกเสียใจนะคะ แนะนำว่าควรที่จะไปพบจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาเพื่อไปขอรับคำปรึกษา ให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ หรือจะโทรไปปรึกษาที่สายด่วนสุขภาพจิตที่เบอร์ 1323 ก่อนก็ได้นะคะสูงวัยใจแซ่บขอเป็นกำลังใจให้กับผู้สูงวัยที่กำลังอยู่ในภาวะสูญเสียทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านได้พบกับวิธีที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความหมายและมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ